เตรียมไว้ก็มี ไม่เตรียมก็ไม่มี ประกันชีวิตคือการเตรียมการป้องกันปัญหาการเงินที่ยอดเยี่ยม หลายครอบครัวที่หัวหน้าครอบครัวจากไป ด้วยการทิ้งภาระหนี้สิน แต่ก็มีหัวหน้าครอบครัวที่จากไปแล้ว แต่ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้คนข้างหลัง คุณเป็นคนไหนคะ ออนเชื่อว่าถ้าวันนี้ใครสักคนที่คุณรักเกิดเจ็บป่วย แล้วโรงพยาบาลเรียกค่ารักษาเป็นแสน เพื่อรักษาชีวิตคนที่คุณรัก ออนเชื่อว่าคุณก็จะหาเงินมาจ่ายจนได้ถูกไหมคะ คนเรารู้วันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันจากไป บัตรประชาชนระบุวันเกิดทุกใบ แต่ไม่มีของใครสักคนที่ระบุวันจากไป คุณกับออนลี่และมนุษย์คนอื่นๆ ก็เหมือนกันในข้อนี้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณได้เริ่มป้องกันและวางแผนในการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวแล้วหรือยังคะ ให้บริษัทประกันเป็นเจ้าภาพ จ่ายทุกค่าเสียหายเป็นเงินก้อนโต ให้กับครอบครัวคุณจะดีกว่าไหมคะ ให้คำว่าไม่มีเงินหายไปจากครอบครัวของคุณโดยสมบูรณ์ ด้วยการออมเงินกับประกันชีวิตนะคะ สนใจทำประกัน ทักหาออนลี่ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดหัวใจให้ออนลี่ด้วยนะคะ